ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์บริษัทดึงเงินซัพพลายเออร์มาก จ่ายเงินไม่ตรง due ตลอด แล้วก็ได้โจทย์ว่าต้องหาซัพพลายเออร์ที่เป็นเครดิตเข้ามานะ คุณก็วิตกกังวลเครียดนะหาเข้ามามันก็จ่ายไม่ตรง due อยู่ดี มันทำไงดีวะ อันนี้มีคำถามมาหาครู ครูบอกคุณได้เลยว่าคุณต้องทำใจให้สงบนิ่ง คุณอย่าไปร้อนรนหรือกังวลแทนคนอื่น ตอนนี้คุณกำลังกังวลแทนซัพพลายเออร์ กลัวว่าเขาจะไม่ได้ตังตามดิว คุณกลัวว่าคุณจะผิดคำพูดกับเขา ดังนั้นหยุดสักนิด ครูว่าไอ้เรื่องการจ่ายเงินไม่ตรง due เนี่ย คนที่เครียดที่สุดนะคือเจ้าของบริษัทกับผู้บริหาร เขากำลังหาเงินกันสุดฤทธิ์ เขาไม่อยากให้บริษัทเขาเสียคำพูดหรือว่า ชื่อเสียงเสีย แต่มันจำเป็นจะต้องทำ มันจำเป็นจะต้องแข็งในบางอย่าง เพื่อที่เขากำลังหาวิธี ดังนั้นเราเป็นคนทำงาน เราอย่าเพิ่งไปใส่ความกดดันกับเขาเยอะ เราจงทำหน้าที่ของเราอย่างสุดกำลัง มันไม่มีใครอยากจะทำอะไรที่มันซิกแซกหรือไม่ตรงไปตรงมาหรอก เขาอยากจะทำตรงไปตรงมาด้วยเหตุ มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง ดังนั้นเราเป็นจัดซื้อเราหาซัพพลายเออร์อย่างที่เขาบอกเลย เราไม่ต้องกังวลใช้ชีวิตวันต่อวัน เพราะชีวิตเรามันไม่แน่นอนอยู่แล้ว ไม่แน่นะ คุณหาซัพพลายเออร์เข้ามาหลายๆเจ้า พอถึงกำหนดจ่ายเขาอาจจะมีเงินจ่ายก็ได้ เขาหาเงินมาได้ทัน แต่คุณดันกังวลตอนนี้ไปก่อนแล้วมันช่วยอะไรไม่ช่วย ดังนั้นคุณต้อง หยุดความกังวล หยุดความกลัวใดๆทั้งสิ้น ทำหน้าที่ตัวเองอย่างสุดกำลังหาก็คือหา หาซัพพลายเออร์อยู่ในระบบของเราก่อนที่มาแลกนามบัตรที่มา ส่ง Company Profile มาเอาพวกนั้นก่อน แล้วก็มาคุยเป็นเครดิตไว้ ถ้าเกิดมันไม่มีค่อยหาจากอินเทอร์เน็ต ถ้าอินเทอร์เน็ตครั้งแรกมันจะต้องจ่ายเงินสด ก็ต้องไปคุยกับบัญชีว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายเงินสดว่ะ แต่คุยแล้วครั้งต่อไปเขาใช้เครดิต ก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่คุณยังไม่ต้องไปกังวลแทนว่าเฮ้ยหามามันก็จ่ายไม่ตรง due ไม่ต้องไปกังวลอย่างนั้น หยุดไว้ก่อน เพราะอันนี้ out of control คุณ คุณไปแก้ปัญหาเรื่องการจ่ายเงินไม่ได้ คือถ้าคุณเครียดแล้วมันแก้ปัญหาได้อันนั้นเครียด แต่อันนี้คุณเครียดแล้วคุณก็แก้ปัญหาไม่ได้ จงวางมันไว้ จงทำหน้าที่ตัวเองอย่างสุดกำลัง ครูนะตกอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย หนักมากนะ ครูอยู่บริษัทสังหาที่หนึ่ง โอ้โห โคตรดึงเงิน แถมเงินเดือนครูที่ได้นะ ดึงไปอีกต่างหาก ไม่ใช่ดึงซัพพลายเออร์นะ ดึงเงินเดือนครูด้วย แต่ว่าตอนนั้นคิดว่าตัวเองไม่มีทางไปแล้ว อ่ะ ก็อยู่ที่นั่นไปก่อน แต่ครูก็ได้เรียนรู้ที่นั่นเยอะมาก แล้วสิ่งที่ครูช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นยังไง ตอนนั้นครูเป็นผู้จัดการอยู่ด้วยใช่ปะ ครูก็มีร่วมประชุมกับทีมบริหาร ครูก็เห็นปัญหาของทั้งบริหารแล้วเห็นปัญหาทางน้องๆ น้องๆ ก็มีความกังวลเครียดอย่างที่ครูเจอคำถามนี่แหละ พอหามาก็ทำให้ตัวเองผิดคำพูด เพราะซัพพลายเออร์ด่านแรกโทรมาก็โทรมาหาจัดซื้อพูดกับจัดซื้อ กว่าจะส่งไปหาบัญชี คือมันก็โดนเป็นทอดๆ ถ้าเกิดงานมีปัญหามันไม่ราบรื่นมันโดนหมดละ ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวางเราก็จะเครียด แล้วครูทำยังไง ตอนนั้นครูร่วมประชุมก็เห็นแล้วแผนมันต้องใช้ของตัวนี้ พอถ้ามีของตัวนี้เข้ามาบ้านจะผลิตเสร็จแล้วส่งมอบได้ก็จะได้เงินเข้ามา ดังนั้นครูก็ต้องมาคุยกับทีมว่าเฮ้ย เธอไปหาเจ้านี้ เธอไปหาเจ้านี้ แล้วมีอะไรมาคุยกัน ตอนนี้เราต้องช่วยบริษัทแล้ว เพราะไม่งั้นมันก็มีผลกระทบมาถึงเราด้วย ตอนนี้เห็นป้าเงินเดือนเราก็ เนี่ย มันก็เลื่อนไปละ แล้วน้องๆมันก็เข้าใจ เพราะว่ามันอยู่ภายใต้หลังคานี้ มันก็ช่วยกันทำสุดฤทธิ์ เฮ้ย ก็มาคุยกันพี่เนี่ย ซัพพลายเออร์เจ้าเนี้ย เขาบอกว่าต่อให้เงินสดเขาก็ไม่ส่งของแล้วต้องเคลียร์ก่อน ดังนั้นหนูมีซัพพลายเออร์เจ้าใหม่มา แต่ว่าเขาน่าจะคุยถึงกันนะ เขาบอกว่าถ้าบริษัทเนี้ยมาซื้อขอเป็นเงินสด ขอไม่ไม่เป็นเครดิต เนี่ยครูก็ต้องเอาเรื่องเนี้ยที่เป็นเงินสดเนี่ยไปคุยกับทีมผู้บริหารว่าเฮ้ยเนี่ยของที่จะเอาเข้ามาใช้แปลงนี้นะ มีหนึ่งนี่นี่มันต้องเป็นเงินสดอ่ะมันเครดิตไม่ได้ ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องเอาเงินสดไปจ่ายเขาเพื่อจะเอาของมา เนี่ยครูก็จะได้เงินสดมาก่อนบัญชีก็ทำเงินสดมาเพื่อจะไปจ่ายเพื่อจะเอาของตัวนั้นเข้าไปผลิตบ้านหลังนั้น ให้มันเสร็จเพื่อจะเอาไปขาย เนี่ยมันหนักขนาดนี้เลยนะ ครูนะโดนซัพพลายเออร์เข้ามาด่าถึงบริษัทด้วยซ้ำแทบจะเอาปืนมายิงครูจะเสียวเสียวมากเลยเวลาซัพพลายเออร์เข้ามาเพราะว่าโอ้โหพลังแห่งความโกรธนี่มาเต็มเลย แล้วเขายังพูดนะ ถ้าเกิดผมเป็นคุณพี่เป็นคุณนะผมไม่ทำงานอยู่บริษัทนี้หรอกผมออกไปนานแล้วเพราะว่าทำให้ชื่อเสียงเสียครูยังแบบโดนใส่มาแบบนี้เลย แต่ครูก็ทำอยู่ที่นั่น เรียนรู้มัน ก็พอถึงระยะหนึ่งมันก็มีเหตุจะต้องแยกย้ายมันก็คือแยกย้าย แต่ณตอนนี้เราต้องทำหน้าที่เราให้เต็มที่ครูบอกเลยคนที่เครียดที่สุดในเรื่องการดึงเงินเนี่ย คือผู้บริหารเจ้าของบริษัทเขาหาวิธีสุดฤทธิ์แหละ แต่เราเป็นคนทำงานนะเราก็ต้องช่วย support เราทำหน้าที่เราให้เต็มที่สุดกำลัง แต่ถ้ามันสุดแล้วเราก็ต้องมี report รายงานว่าเฮ้ยเจ้านี้เป็นงี้เป็นงั้น คนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องคุยกับน้องๆให้เคลียร์เพื่อที่เขาจะได้มีใจอยากจะทำงาน เราต้อง พูดกันชัดๆตรงประเด็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนั้นเราต้องช่วยกันอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆเราไม่ว่านะคุณจะล่อนเรซูเม่ไปก็ได้เลยเนี่ยเราก็ต้องคุยกันแบบนี้ยังไงก็เรียนรู้เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตเนาะเหนือสิ่งอื่นใดดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ